เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดู3001ครับ ถึงเนื้อสัมผัสตอนที่กรีด แล้วก็มาเจาะให้ลึกกันอีกนิดกับที่มา3001เดี๋ยวพบกันครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ ก่อนที่จะไปชม3001นะครับเดี๋ยว มีข่าวคราวนะ คือผมเห็นว่ามันเป็นประโยชน์กับพี่น้อง กรีดยาง คือเนื่องจาก ตอนหัวรุ่งนะครับของวันนี้แหละครับวันที่เท่าไหร่วันที่23ใช่ไหม ตอนหัวรุ่งครับ เกิดเหตุชาวสวนคนหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ไม่ไกลเท่าไหร่นะจากบ้านที่ผมอยู่นะ คือโดนงูกัดครับ แล้วก็ได้เสียชีวิตนะครับ สืบไปสืบมานะก็รู้ว่างูที่กัดก็คืองูชนิดนี้ครับ นี่คืองู สามเหลี่ยมหัวแดง หรือที่บางแห่งบางพื้นที่อาจจะเรียกว่า งูเห่าไฟนะครับ ซึ่งเจ้างูพวกนี้นะมีพิษทำลายระบบประสาท นะครับเหมือนกับพวกงูเห่าทั่วไปและก็งูจงอางนะครับ แล้วด้วยผมก็ไม่ทราบนะครับว่าทำไมถึงไม่ไปหาหมอนะครับ ถึงแม้ว่าบางทีนะบางคนอาจจะคิดว่าเมื่อไม่ได้งูไป เดี๋ยวไปถึงหมอก็ ไม่รู้จะรักษายังไงนะไม่ได้นะครับ ต้องไปพบแพทย์ครับถึงแม้ว่าเราจะไม่เห็นงูนะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่เห็นงูหรือเราไม่รู้ว่างูชนิดไหนกัดเรานะครับ แต่ถ้าเราไปพบแพทย์นะครับ แพทย์เขาก็จะมีวิธีในการที่จะพิสูจน์ทราบนะครับ ว่างูที่กัดเรานะมีพิษแบบไหนนะครับ เพราะงูมันจะมีพิษอยู่2ประเภทครับ ประเภทที่1คือทำลายระบบประสาทนะครับ แล้วก็ประเภทที่2ทำลายระบบเลือดนะครับ เพราะฉะนั้นนะแต่ถ้าเราได้งูไปมันก็จะลดขั้นตอนและลดเวลาในการรักษาของแพทย์ลงนะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้งูไป เราก็อย่าลังเลนะ ก็ต้องไปพบแพทย์ครับพยายามเคลื่อนไหวบริเวณที่โดนกัดให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับเพื่อหยุดการกระจายตัวของพิษ นะแล้วก็ห้ามนะเมื่อเดี๋ยวนี้เขาบอกห้ามไม่ให้รัดนะไม่ให้รัดเหนือบาดแผลนะครับเพราะอาจจะทำให้เกิดความเสียหายนะบริเวณที่โดน งูกัดได้นะครับเพราะฉะนั้นเคลื่อนไหวให้น้อยนะแล้วก็เดินทางไปพบแพทย์ให้เร็วที่สุดครับ เพราะในที่สุดแล้วแพทย์เขาจะมีกระบวนการวิธีในการพิสูจน์พิษงูแล้วก็รักษาตามขั้นตอนต่อไปครับ ผมเห็นว่ามันเป็นประโยชน์นะครับพี่น้องสวนยางของเราก็มีโอกาสนะครับที่จะเจอ เหตุการณ์เหล่านี้ครับแต่ถ้าไม่เจอนะดีมากๆนะครับก็ต้องดูครับนะ โอเคครับทีนี้เราไปสู่3001ครับนะฮะจากคำถามที่ว่านะ มีหลายท่านนะถามผมมาว่า 3001เนี่ย มันออกไหม ฮะเนื่องจาก เขาว่าก็กรีดอยู่ นะครับ จริงๆแล้วนะครับเราไปอย่างนี้เราไปดู ไปอธิบายถึงเนื้อสัมผัสของ3001กันก่อนดีกว่านะครับ คือเนื้อสัมผัส ของ3001นะครับ เมื่อเรา ตอนที่เรากรีด มันจะรู้สึกได้เลยว่า เปลือกนะมันไม่แข็งนะ มันนิ่ม แต่ถ้าเป็นภาษาบ้านผมนะเขาจะบอกว่า มันนิ่มแบบปืดๆ <laughs> หลายท่านคงนะนิ่มยังไงนิ่มปืดๆนะ ฮะมันรู้สึกอย่างนั้นจริงครับ คือถ้าใครเคยกรีดยางพาราสมัยก่อน ยางพาราแบบที่ยังไม่ได้ติดตาเหมือนสมัยนี้นะครับ อย่างนั้นเลยนะครับ ทีนี้การให้น้ำยางนะครับการให้น้ำยางนะ เอากันตามความเป็นจริงเลยคือมันไม่ค่อยออกนะครับมันไม่ค่อยออก นะมันคล้ายกับยางพาราสมัยก่อนเลยนะฮะตั้งแต่ตรงต้นเอ่ย แล้วก็การให้น้ำยางเอ่ยนะมันเหมือนกับยางพาราเลยนะครับ แล้วก็นะฮะ2-3 เจ้าแล้วครับแถวบ้านผม นะถึงกับโอดครวญเลยครับนะตอนนี้นะครับตอนนี้ถึงกับโอดครวญแล้วครับ แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะผมเองก็ ไม่กล้าที่จะไป บอกว่าควันตรงว่ามันไม่ดีนะ เพราะจากการหาข้อมูลเพิ่มเติมของผมนะเพราะผมเนี่ยได้ข่าวมาว่า3001เนี่ยมันมีอยู่2แบบนะฮะ นะมีอยู่2แบบนะเมื่อได้ข่าวอย่างนั้นเนี่ยผมเองก็ พยายามค้นคว้าหาข้อมูลดูครับ ปรากฏว่า3001มันมี2แบบจริงๆคือ3001นะมันยิงตรงมาจากมาเลเลยนะครับเป็นยางมาเลนะครับ ถ้าเกิดว่าใครได้จากมาเล นั่นแหละคือปันแต่นะครับ แต่ นะข่าวมันก็ออกมาว่า มันมีการสวมรอยปลอมแปลงกันเกิดขึ้นนะในช่วงแรกๆเลยนะครับ เนื่องจากอย่างที่ผมบอกครับ เมื่อมีความต้องการสูง แต่ของมันไม่พอ มันก็เลยเกิดการปลอมแปลงเกิดขึ้นนะครับ ซึ่ง ผมก็ชักจะไม่แน่ใจนะในส่วนที่ผมปลูกอยู่ด้วยแล้วก็ของเพื่อนผมนะที่อดครวญอยู่ตอนนี้นะครับ ว่ามันเป็นสายพันธุ์สวมรอยหรือสวม สายพันธุ์ปลอมนะเนี่ยครับ แต่ก็ต้องดูไปก่อนนะเนื่องจากผมเองก็ปลูกไว้ประมาณสักเกือบ100 ต้นนะครับแต่ก็ค่อยอัปเดตให้ดูกันนะครับ เอาละครับทีนี้ เรื่องของ3001นะครับ ก็อย่างที่บอกนะต้องดู สำหรับของผมเนี่ยก็ต้องดูกันไปให้ยาวๆกว่านี้สักหน่อยนะครับ ถ้าถามถึงว่าสังเกตได้ยังไง ในเรื่องของว่าเป็นสายพันธุ์สวมรอยไหมหรือว่าเป็นสายพันธุ์จริงอันนี้เดี๋ยวขอผมหาข้อมูลเพิ่มเติมต่ออีกสักนิดนะ คือการที่เราอ่านมาจากข้อมูลกับการที่ได้เห็นต้นจริงๆนะมันแตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยว ค่อยอัปเดตกันไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะผมจะพยายามหาข้อมูล แต่ เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นตัวหนังสือให้ สายพันธุ์ที่ ผ่านการรับรองจาก องค์การสวนยาง หรือว่าเรียก ย่อว่ากยต.นะครับมันมีพันธุ์อะไรบ้างนะครับ คือ สายพันธุ์ยางนะถูกแบ่งไว้เป็น3ชั้นครับ นะ ชั้นที่1นะท่านก็ดูไปนะครับ ถ้าใครก็ stop ไว้ stop อ่านดูได้นะครับผมก็ ไปกัดนะไปกัดไปเจาะหาข้อมูลมาจาก แหล่ง ของการยางเลยนะครับว่าสายพันธุ์ที่มีการวิจัยและรับรองนะครับมีอะไรบ้างก็อย่างที่ท่านเห็นไปนะครับ มันมี3ชั้นนะฮะ3ชั้นระดับครับนะ ถ้าท่านสังเกตนะท่านจะเห็น251นะครับ อยู่ในชั้นที่1เลยโอ้นะครับถือว่าสุดยอดนะครับ251นะณตอนนี้นะณตอนนี้ณชั่วโมงนี้ ต่อไปยาวๆนี่ไม่รู้นะครับเพราะดูอย่าง600สิครับ พอนานวันนะมันเกิดความเสื่อมนะ600นะฮะ แต่ก็ยังอยู่ในการรับรองผลงานวิจัยรับรองนะครับ อยากได้ปันแต้ๆนะก็ต้องหา ที่แหล่งที่ซื้อ ปันกล้านะดีๆก็แล้วกันนะครับที่ไว้ใจกันได้นะครับและน้องใหม่ล่าสุด นะน้องใหม่ล่าสุดของการวิจัย จากกยต.นะครับก็คือ RRIT 3904 นะครับอ๋อถ้าใครดูคลิปก่อนหน้าที่ผมไปอัปเดต235นะที่ผมไปอัปเดต235ที่เขาเบิกหน้า มีอยู่ช่วงหนึ่งในคลิปผมได้ขึ้นเป็นตัวหนังสือไว้ว่า RRII 3904 ใช่ไหมคือมันเกิดจาก235ผสมกับ203คือขอแก้ข่าวตรงนี้นิดนะ คือตัวย่อด้านหน้านะผมลงปิดไป คือจริงๆนะมัน RRIT 3904 นะฮะเป็นลูกผสมของPB 235นะครับแล้วก็ RRII 203 นะ มันก็เลยออกมาเป็น RRIT 3904 นะครับ ขอแก้ข่าวตรงนี้นะเผื่อคลิปใครได้ดูคลิปที่แล้วนะเห็นผมเขียนตัวย่อผิดนะครับก็ขอไปนะครับและนั่นก็คือนะ3001นะ จริงๆแล้วนะ3001ไม่ได้อยู่ ในผลงานการด้านการวิจัยของการยางนะครับ นะไม่มีอยู่นะฮะ คือมันมาจากมาเลแล้วก็เหมือนกับมี มีการมาทำกันเองนะครับ แต่ถ้าใครได้พันธุ์แท้จากมาเลก็ถือว่าดีไปนะฮะ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะเดี๋ยวขอเล่าตรงนี้นิดนึงว่า3001เนี่ยมันมาได้ยังไงแต่บ้านผมนะครับ คือจริงนะ3001สมัยนั้นนะ มันมาจาก เว็บไซต์โลกออนไลน์นี่แหละ คือคนบ้านผมสมัยนั้นนะเขาก็ได้เห็นการรีวิว นะผมสงสัยเขาก็รีวิวของแท้ไง ของมาเลเลย มันออกกัน ทีนี้ พอได้เห็นก็ไปหาซื้อที่นี้นะครับ เชื่อไหมในช่วงเวลาไม่นาน 3001ต้นกล้า3001ทะลุ สมัยนั้นนะครับทะลุถึง 30-40 บาท ต้นกล้า ฮะต้นกล้ายางถุงอะ ทะลุไปถึง 30-40 บาทเลยนะครับโอ้โห ผมเนี่ยไปได้มาต้นหนึ่งเท่าไหร่ครับ รู้สึกว่า30กว่าด้วยนะ30-40นี่แหละอยู่ประมาณนั้นแหละนะครับ โอ้โหนะครับแพงทะลุเลยนะสมัยนั้นเราถือว่าแพงมากนะครับแพงแต่เนื่องจากมัน มีกระแสนะมันเนี่ยเรื่องกระแสนี่แหละก็น่ากลัวอีกอย่างนึง กระแสมาแล้วโอ้ยนะหากันผมก็ไปได้มา แต่ผมมาตั้งใจไว้แล้วว่าจะปลูกสามยี่ห้อนะ แต่จะเน้นไปทาง251นะผมนะตั้งใจไว้แล้ว นะผมก็เลยได้ เนื่องจากราคามันสูงด้วยแล้วก็เลยได้เอามาสักประมาณ คือผมแบ่งเป็นโซนนะอย่างที่บอกสวนยางผมแบ่งเป็นโซน นะ251อยู่รอบนอกตัดมาก็600แล้วก็ตรงกลางก็เป็น3001ซึ่ง ก็มันตกประมาณสัก70กว่าต้นนะโชคดีไปก็แล้วกันได้นะครับโอ้แต่ผมก็ไปซื้อที่ กองทุน เจ้าของ ที่เขาทำกล้ายางก็เป็นกองทุนนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้นะก็ดูกันไปก่อนนะ แต่ที่แน่ๆคือเพื่อนผม สองเจ้าแล้วเพื่อนผมกำลัง ตอนนี้กำลังโอดครวญอยู่นะครับแต่ก็ต้องดูยาวๆไปก่อนนะเดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อง3001นี้ อยู่เรื่อยๆก็แล้วกันนะครับ นั่นแหละครับทั้งหมดเน้นก็คือเรื่องของสายพันธุ์ยางอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาเจาะ จะ มาดูอกร้อยกันอีกนะครับคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาอกร้อยมาชวนคุยเรื่องอกร้อย นะจากนั้นก็251ตัดไปนะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตาม นะแล้วก็ พี่น้องทางประเทศ <laughs> นะสปป.ลาวด้วยนะครับ โอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาเจาะอกร้อย แล้วก็ อย่าลืมใน playlist ต่างๆด้วยนะครับนะทำ playlist เกี่ยวกับต้นไม้นั่นแหละนะแต่ก็มี คอนเทนต์นะฮะว่ากันไปนะสนุกสนานกันบ้างนะผ่อนคลายกันบ้าง โอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ